เขาว่ากันว่าปลูกไผ่แล้วใบมันรกแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวใบไผ่อะนะมีประโยชน์มากๆเลยลองสังเกตดูก็ได้ครับบ้านใครปลูกไผ่ดินบริเวณต้นไผ่เนี่ยจะเป็นดินที่ดีมากๆเราสามารถนำดินใบไผ่หรือที่เขาเรียกกันว่าดินขุยไผ่เนี่ยมาปลูกอะไรก็งามไปหมดทุกอย่างเลยนะอีกหนึ่งวิธีที่ต้อมใช้จัดการกับใบไผ่ในส่วนของต้อมคือต้อมจะเอาไปคลุมโคนรอบต้นไม้ที่ต้อมปลูกอย่างวันนี้ที่ต้อมมากวาดใบไผ่ใต้ต้นไผ่เนี่ยต้อมก็จะเอาไปคลุมแปลงฟักทองที่ต้อมกำลังปรุงดินอยู่ก่อนหน้าที่ต้อมจะปลูกไผ่เนี่ยต้อมต้องซื้อใบอ้อยปีหนึ่งประมาณ20กว่าตันเพื่อมาคลุมโคนต้นฝรั่งพอมีใบไผ่เนี่ยต้อมก็จะมากวาดรวมๆไว้แล้วก็ไปคลุมตามแปลงผักหรือแปลงที่ต้อมจะเตรียมเพาะปลูกพืชชนิดอื่นๆต้อมก็ใช้ใบไผ่ที่มีอยู่ในสวนเนี่ยช่วยลดต้นทุนไปได้เยอะเลยอย่างแปลงที่ต้อมจะปลูกฟักทองในวงบ่อเนี่ยต้อมก็ใช้คราดเหล็กเนี่ยรวบรวมใบไผ่ไว้แล้วก็กวาดใส่ถุงกระสอบพี่ๆท่านใดสนใจคราดเหล็กและถุงกระสอบสำหรับใส่ใบไม้ต้อมทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะมีมาเป็นเซตเลยถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม